เดี๋ยวเรานะคะ เที่ยวน้ำตกเอราวัณกันจ้า ภารกิจช่วยพี่หมีคายักไปไกลมาก นู่น เรือคว่ำโทรมาบอก ชีวิตติดคอนเทนต์สุดๆนะคะ ความพยายามคือออกมาโคตรไกล เมื่อเช้าคว่ำไปหนึ่งรอบ ตอนนี้ห้ามแล้วนะ ตอนนี้เป็นอีแก้วปิ้งไก่ ปิ้งไก่ ไม่ it's burning อ่ะ พอเมื่อกี้ไฟแรงไปนะ Good morning ค่ะทุกคนตื่นแล้วนะคะ ตื่นเช้ามานี่ที่นี่เขาดีมากเลยเขามีอันนี้ให้กินเป็นแบบโอวัลตินชากาแฟ แล้วก็นี่อันนี้ก็คือมีไข่ลวกจริง ๆ มีสี่ฟองนะคะสองคน แล้วก็นี่มีปาท่องโก๋จริงๆมีเยอะกว่านี้ แล้วก็มีนี่ข้าวต้มข้าวต้มไม่ใช่มาน้อยๆ มาเป็นหม้อแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยทุกคน เดี๋ยวเรานะคะ แต่งตัวเดี๋ยวจะไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณกันจ้า ภารกิจช่วยพี่หมีคายักไปไกลมาก นู่น เรือคว่ำโทรมาบอก ชีวิตติดคอนเทนต์สุดๆนะคะก็เมื่อกี้นั่งแต่งหน้าอยู่อีพี่หมีเรือคว่ำแล้วแม่แบบพายมาโคตรไกลอยู่ตรงนู้น แล้วโทรหาฉันวิดีโอคอลบอกว่าช่วยด้วยเรือคว่ำแต่งหน้าหน้าอย่างนี้เป็นอย่างเงี้ยดูดิ ก็เลยต้องให้พี่เขามาพี่ที่รีสอร์ทนะคะ เอาเรือมารับก็คือนั่งมากับพี่เขาพร้อม พอมาถึงปุ๊บ มีเจ็ตสกีหนึ่งลำ มีแพอีกหนึ่งอันมาช่วยนะ ชีวิตติดคอนเทนต์ แล้วตอนนี้พี่ก็บอกเออเอาไหนๆเอามาไกลแล้วไปชมวิว อ่ะเดี๋ยวเราไปชมวิวเขื่อนศรีนครินทร์นะที่กาญจนบุรีกัน สรุปพี่เขาเอาเรือมาเปลี่ยนให้จ้าเป็นเรือลำนี้เขาบอกว่า พี่หมีตัวใหญ่เกินไป เรือนี้ไม่คว่ำกลับมาถึงแพแล้วนะคะ จะทำตอนแรกจะทำแต่งหน้าแล้วก็คุยไปเรื่อยๆใช่ปะปรากฏกลายเป็นผู้ประสบภัยกูแต่งหน้ายังไม่ถึงไหนเลยค่ะ ฉันแต่งหน้าได้นิดเดียวเอง <laughs> เละแล้ว Tell us about what happened หน่อย What happened there?
Mm, I don't know. I just flip
Just flip.
suddenly.
But so far เนาะ <laughs> แล้วก็คือนางมือหนึ่งถือโทรศัพท์ทุกคน Talk to your brother, right? <laughs> คุยกับน้อง เสร็จปุ๊บ flip แล้วก็อุ้ยฉันร่วงฉันร่วงฉันร่วงเออแล้วก็นั่งคุยแป๊บหนึ่งแล้วก็วางสายแล้วก็โทรหาแท็บไปแท็บออกไปรับ You got darker skin เลยอะ really
Yes.
ดำเลยอะโอเค โอเค ทุกคน เดี๋ยวแท็บแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวไปน้ำตกกันจ้ะ ทีนี้ได้ไปละ ถึงน้ำตกเอราวัณแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือใช้กล้องกันน้ำอีกแล้ว เพราะว่าฝนตก อ๋อ สวยนะ ชิวๆเลยอ่ะ อ่ะ วิ่งไป ให้วิ่งไป ฉันก็ต้องเดิน เดิน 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 อันนี้คือชั้นที่สองแล้วนะคะ เมื่อกี้คือชั้นที่หนึ่ง ก็เดินสนุกดีนะ เดินมาอีกร้อยห้าสิบเมตรนะคะ ก็จะเจอชั้นสาม แค่ฉันเห็นบันไดฉันก็จะตายและอีพี่หมีแม่งจะพาขึ้น Don't be tired เนาะ
<laughs> Not tired.
นางบอกนางคุยกับมังกี้ Go talk to him.
No.
เข้าสู่เส้นทางธรรมชาติ คือตั้งแต่ชั้นห้าถึงเจ็ดนะคะ จะปิดตอนสามโมงครึ่งทุกคนก็คือปิดตั้งแต่สามโมงครึ่งนะคะ ห้ามขึ้นไปแล้วก็เจ้าหน้าที่จะให้ลงมานะคะ ชั้นสี่ก็จะปิดสามโมงสี่สิบห้าแล้วก็ชั้นสามชั้นสองชั้นหนึ่งก็จะไล่ปิดลงมาอีพี่หมีวิ่งขึ้นไปละแล้วบอกขึ้นไปเลย เหลือเวลาสิบนาทีไม่ถึงหรอก ดื้อเป็นคนดื้อแบบพูดอะไรไม่ฟัง ตอนกลับขึ้นรถกอล์ฟนะคะ เพราะว่าร้อนมาก เหนื่อยมาก ห้าร้อยเมตรไม่เดินละอีคนละยี่สิบบาท เปื้อนทั้งขาเลยอะเพราะรองเท้าแตะมันดีด มาต่อที่สันเขื่อนนะคะ อู้สวยมากฝั่งนู้นให้ดูว่าฝั่งนู้นแบบวิวดีมากอะอีกครั้งนี้แทบอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะอยู่ในเขื่อนเลย พบเห็นนักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง อืม ไปจ้ะ ลงอีกแล้วจ้ะ ได้เรือลำใหม่มาแล้วนะคะ เพราะว่าเรือลำนี้เขาบอกไม่ล่ม มา ไปพายกันค่ะ ความพยายามคือออกมาโคตรไกล เมื่อเช้าคว่ำไปหนึ่งรอบ ตอนนี้ห้ามแล้วนะ
I think
หืม
it's better close. I feel like we gonna
<laughs> We can go back, we can go like next to that things.
we not go that place.
You don't need, baby.
I want.
ตอนแรกจะไปตรงนู้น หญิงจะไปตรงนู้น บ้านสองหลังนู้นพอได้ยินเสียงเพลงนึกว่ามีปาร์ตี้ กลับมาจากพายเรือแล้วนะคะ โอ้โห เมื่อกี้พายไปถึงนู่น หญิง คือชิลมากนะ คือชิลแบบสุดๆ แต่ว่าก็แอบกลัวว่าจะคว่ำเพราะไปไกลมาก แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันจะคลื่นค่อนข้างแรงนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยว cooking นิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะกินอะไร แต่คงไม่ได้ถ่ายให้ดูแบบเยอะแยะนะ พี่หมีจะทำปลาเผา แล้วเดี๋ยวเราจะทอดเฟรนช์ฟราย แล้วก็จะ grill ไก่กันนะคะ หมักไว้ตั้งแต่เมื่อวานหญิง น่ากินมาก ต้องปิดไฟดูดิ ถ้าเปิดไฟก็คือแบบ เยอะมากแมลง นี่ปิดไฟมืดหมด เพราะว่ากลัวแมลงนะฮะ นี่เผาถ่านเตรียมปิ้งย่างแล้ววันนี้ อ่า เริ่มเลย ปลาเผาเกลืออีกนะคะ เดี๋ยวใส่เกลือเยอะๆช่ำๆ ตอนนี้เป็นอีแก้วปิ้งไก่ ปิ้งไก่ แต่ไฟมันแรงนะฮะ เราก็ต้องวางแบบริมๆ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไก่จะไหม้ จะบ้า นี่ทำการทอดเฟรนช์ฟรายอยู่นะฮะ แล้วก็ไก่ยังไม่เสร็จอีกส่วนหนึ่งนะคะ ไม่ <laughs> it's burning อ่ะ พอเมื่อกี้ไฟแรงไปนะ อืม เสร็จแล้วจ้า เฟรนช์ฟรายของฉันเองนะจ๊ะ ทอดมาเมื่อกี้กับมือ เสร็จแล้วจ้า ไก่ย่างน่ากินมาก อีกอันหนึ่งคือแบบหนังมันแบบไหม้ไปอ่ะ อันนี้คือ masterpiece ฉันฉันย่างได้สวยมาก <laughs> น่าสงสารมากต้องกินแบบ มืดๆ ต้องรีวิวแบบมืดๆ เป็นครั้งแรก ไก่ masterpiece ของฉัน อืม อร่อยมาก อืม อืม อ้าวโอเคเดี๋ยวขอตัวกินข้าวนึงนะคะ เดี๋ยวมาให้ดูปลาว่าปลาเป็นยังไงฉันปิ้งไก่เป็นแล้วจ้า เคยปิ้งนะเมื่อก่อน แต่ รอบนี้มันยากหน่อย เพราะลมมันแรงมาก แล้วทำให้ถ่านมันแบบไฟลุกอ่ะ อ้าวโอเค เดี๋ยวกินไก่ก่อนค่ะ มาแล้วปลาพี่หมี <laughs> ไป ดึกแล้วนะคะ ก็คือนั่งชิลพี่หมีนั่งทำงานนะเนี่ย พี่หมีนั่งทำงาน เฟรนช์ฟรายนางกินหนึ่งถุง ฉันต้องทอดเฟรนช์ฟรายตอนดึก เออ อีกแล้ว เต็มหม้อแบบเต็มถุงใหญ่มากอ่ะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรากินเฟรนช์ฟรายแล้วเราก็จะนอนแล้วนะคะอ่ะ good night นะครับ say good night say good night
ไม่ครับ
Good morning ค่ะทุกคนตื่นแล้วนะคะ เช้านี้วิวสดใสมาก สดใสก็คือฝนตกปรอยๆเล็กน้อยนะฮะแต่ก็คือแบบสวยอะที่พักคือดีมากทุกคน ตอนเช้าเขาจะมีนี่มาให้ นี่คือข้าวต้มเห็นปะ น่ากินปะปาท่องโก๋ค่ะ เมื่อวานจะเป็นไข่ลวกนะคะ ส่วนวันนี้จะเป็นไข่เหมือนไข่กระทะ นี่ค่ะ ไข่กระทะน่ากินมาก เดี๋ยวกินข้าวก่อนดีกว่า มาค่ะ กินข้าว อืม ที่เนี่ยเขาทำข้าวต้มอร่อยมาก แล้วใส่หมูแบบโคตรเยอะ ไม่รู้ทำไมใส่เยอะขนาดนี้ อร่อยมาก ฉันชอบมากดูดิ ฉันให้ดูว่าฉันตักมา ให้หมูเยอะมากหญิง คือคุ้มมาก คุ้มกับราคาที่พักมากอะ ดีมอลต์โอวัลติน เนสกาแฟ ไป เฮ้ยให้นี่ด้วย ปาท่องโก๋ ไข่กระทะอันนี้นะคะเป็นสองฟอง ในกระทะใส่กุนเชียงไส้กรอกหมูสับ คลิปนี้ก็จะเป็น vlog แบบเที่ยวง่ายๆสบายๆนะคะมาพักผ่อนจิตใจ เอาจริงไหมทริปนี้นะเป็นการวางทริปที่แบบเร็วมาก search หากับพี่หมีประมาณแบบคืนวันพฤหัสจองปุ๊บวันศุกร์มาเลยเป็นการพักผ่อนที่เหมือนไม่ได้พักผ่อนเพราะว่ากิจกรรมแน่นมากยังไม่มีก็คือพายเรือคายักแบบไปไกลมากแล้วล่มใช่ป่ะเมื่อวานตอนเย็นเมื่อวานพาไปไกลอีกคือไกลมากหญิงแบบพายกันไปไกลมากแล้วคือน้ำในเขื่อนอะเวลาลมมาแรงๆมันก็จะแรงใช่ปะกลัวมาก มันก็สนุกนะปาท่องโก๋ให้มีไส้ในเป็นนมข้นนะฮะ ใครมาที่กาญนะคะอยากแนะนำที่นี่ ชื่อว่าแพมีเดย์นะฮะเจ้าของบริการน่ารักมากนะคะก็คือมีอยากได้อะไรก็คือให้โทรหาได้ตลอดนะคะแล้วก็น่ารักอ่ะบริการดีเขาบริการแบบเหมือนแบบบริการด้วยใจอ่ะแทบชอบนะราคาก็คือคุ้มอ่ะถูกเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามาสองคนได้ทั้งแบบครัวเรืออะไรอย่างเงี้ยถูกมากสองคืนเกือบสามพัน มีเรือคายักให้เล่นฟรีมีคาราโอเกะมาเพิ่งมีคาราโอเกะทั้งหมดนี้มีไฟแบบ ไฟสีสีหมุนแบบ อ่ะทริปนี้นะคะก็เป็นเหมือนทริปเล็กๆที่มาพักใจนะคะซึ่งมีแฟนคลับคุณผู้ชมหลายๆท่านเลยเยอะมากๆเลยที่เป็นห่วงก่อนหน้านี้นะคะเรื่องที่แบบลงคลิปไปเรื่องซึมเศร้าหรือแพนิคอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะซึ่งแท็บแค่อยากทำคลิปแชร์เหมือนแบบ life path ของแท็บหรือแบบช่วงชีวิตของแท็บว่าแบบเป็นยังไงอะไรยังไงก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังอะไรเงี้ยซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบค่อนข้างแบบหนักช่วงนี้ก็ยังหนักอยู่แต่ดีขึ้นมาเยอะมากละจากช่วงที่ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะก็ไม่ต้องห่วงก็ยังอยู่กันตรงนี้ก็ยังทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะยังไงก็ติดตามกันดูนะคะอ่ะเดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนเดี๋ยวอาบน้ำสระผมแต่งหน้าแล้วเตรียมตัวเช็คเอาท์ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปเดินเล่นในเมืองอีกสักนิดนิดหน่อยๆนะคะอ่ะเดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวก่อนค่ะ โอเคแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะเช็คเอาท์ออกจาก ที่พักแล้วนะนี่นะคะ แพมีเดย์นะคะใครที่อยากลองมาพักก็มาพักได้นะคะบริการดีมากราคาดีแล้วก็บรรยากาศดีนะคะมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเช็คเอาท์กันก่อนนะคะแล้วอาจจะไปเดินในเมืองเดี๋ยวดูเวลาดูนะว่าถ้าเกิดมีเวลาเดี๋ยวจะไปเดินเล่นต่อจ้า ตอนนี้นะคะอยู่ที่ตลาดพลอยริเวอร์แควปาร์คนะคะเดี๋ยวจะเดินไปสะพานข้ามแม่น้ำแคว แถวนี้เขาขายแบบจิวเวลรี่เยอะมากเลยอะ เคยมาแล้วนะคะรอบหนึ่ง ใครที่แบบอยากกลับไปดูคลิปเก่าๆนะคะ ดูได้ที่คลิปนี้นะคะ เคยมาแล้ว ไปเดี๋ยวเราจะเดินลุยกินกัน ตลาดริม สะพานข้ามแม่น้ำแคว ร้านกาแฟเก๋มาก เอาไก่สองไม้ค่ะ นู่นนะคุณแม่ เอาเกี๊ยวไข่นกกระทาสองไม้ค่ะ ได้มาแล้วจ้ะ อืม อืมสด อืม ตรงนี้เขาน่าเปิดเย็นๆ ตอนนี้ยังร้อนอยู่ อ่ะมาดูสะพาน คนเป็นล้าน ร้อนมาก มันต้องเดินระวังระวังนะคะที่นี่ อื้อหือ หญิง เดินไม่ไหวละ โคตรร้อน อันนี้ไปซื้อไก่ทอดมาอีกสองไม้เพราะอร่อยมากเมื่อกี้ อร่อยจะเคลียร์ ไก่ทอดคืออร่อยมาก สุด อืมนะ อืมน้ำจิ้มอร่อยมาก